วันนี้มาลองทำเนื้อออสเตรเลียง่ายๆ ในกระทะกันครับ เริ่มแรกตั้งกระทะให้ร้อนจัดๆ จากนั้นเอาเนื้อที่เตรียมไว้ มาโรยเกลือกับพริกไทยนิดหน่อย แค่พอให้ดึงรสแท้ๆของเนื้อออกมา พอวางเนื้อลงไป เสียงซู่ซ่าก็ดังขึ้นทันที เหมือนดนตรีเปิดฉากความอร่อย ความหอมพิเศษ ใส่กระเทียมกับโรสแมรี่ลงไปผัดเคล้าเบาๆ กลิ่นจะยิ่งยั่วน้ำลายสุดๆ พลิกด้านไปมาให้ได้สีน้ำตาลสวยทั้งสองฝั่ง ระหว่างนี้ไขมันที่ละลาย จะช่วยเคลือบเนื้อให้นุ่มฉ่ำเอง และมีความกรอบนิดหน่อย
Oh yes.
สุดท้ายพักเนื้อไว้สักครู่ก่อนหั่น ด้านในยังชมพูสวย กัดเข้าไปคำแรก บอกเลยครับ ความฟินมาเต็มแน่นอน ขั้นตอนสุดท้าย น้ำจิ้มเราก็ใส่กระเทียมซอย พริก โรสแมรี่ และน้ำซอส ลงไปผัดในกระทะร้อนๆ ห้า วินาที จากนั้นนำมาราดเนื้อในจานเราได้เลยครับ
Okay, let's go.